สวัสดีทุกคนมาสาระครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูการเล่นพื้นบ้านสะบ้ารามัญที่พระประแดงกันนะครับช่วงนี้เป็นสงกรานต์พระประแดงนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศกันว่าสะบ้าเล่นกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปรับชมกัน
วิธีการเล่นสะบ้านะครับก็มีหลากหลายท่าทางมากแต่อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับอันนี้จะเป็นการใช้เท้าเตะไปข้างหน้านะครับแล้วก็ถามฝ่ายหญิงว่าต้องการให้เราเตะกี่ผลัดผมได้สองผลัดพอทีนี้เราเตะสองผลัดอยู่ทางหน้าหน้าผู้หญิงใช่ไหมครับระหว่างนี้ก็จะมีการพูดหยอกเย้ากันเล็กน้อยว่าชื่ออะไรเรียนที่ไหนอะไรอย่างนี้นะครับพอเขาอนุญาตให้เราเตะแล้วเดี๋ยวเราดูกันนะครับทุกคนว่าเราจะเตะล้มไหมนะครับถ้าเราเตะล้มนะครับเราก็จะได้ทำโทษฝ่ายตรงข้ามนั่นเองแต่ถ้าเราเตะไม่ล้มเราก็จะโดนฝ่ายตรงข้ามแกล้งเรานั่นเองนะครับภาพบรรยากาศประมาณนี้เลยนะครับมีหลากหลายท่าทางมากนะครับ
อ่า
และวิธีการคืนลูกสะบ้านะครับก็ฝ่ายหญิงนะครับจะกลิ้งลูกสะบ้าคืนจะไม่มีการสัมผัสเนื้อต้องตัวนะครับจะไม่มีการโดนมือเลยนั่นเองครับก็จะกลิ้งคืนมาแบบนี้นะครับหลังจากที่เล่นแล้วนะครับฝ่ายชายเป็นฝ่ายแพ้นะครับแล้วก็จะมีพ่อเมืองแม่เมืองไปเจรจาว่าจะให้ทำอะไรนะครับแต่อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่นั่นคือเขาให้เราเต้นนั่นเองนะครับก็เต้นตามจังหวะเพลงไปนะครับประมาณสามสิบวิหรือว่าหนึ่งนาทีหรือตามที่แม่เมืองเขาอยากแกล้งเรานั่นเองอย่างเช่นแนะนำตัวการเต้นหรือการเดินรอบบ่อนนั่นเองนะครับอันนี้ก็เราโดนแกล้งให้เต้นนั่นเองนะ
การเล่นอย่างที่ทุกคนเห็นไปนะครับก็จะมีลูกสะบ้าวางอยู่ด้านหน้าทั้งผู้ชายและทั้งผู้หญิงนั่นเองนะครับทุกคนก็การเล่นจะมีหลากหลายท่ามากเลยอย่างที่ทุกคนเห็นไปจะมีทั้งหมดประมาณอยู่สี่ท่านั่นเองครับก็เวลาเล่นนะครับอย่างเช่นเอาลูกสะบ้าหนีบในนิ้วเท้าอย่างเงี้ยแล้วเราค่อยเขย่งเขย่งไปแล้วก็ไปหาฝ่ายตรงข้ามผู้หญิงนะครับให้ลูกนั้นหล่นลงนั่นเองเนาะเราทำเขาหล่นลงได้เนี่ยเราก็จะทำโทษเขาอย่างเช่นการเต้นหรือว่าการแนะนำตัวอย่างที่ทุกคนเห็นไปนั่นเองนะครับการเล่นนะทุกคนเขาจะพยายามเล่นไม่ให้ชนะ เพราะว่านะครับถ้าเล่นแพ้เราจะได้ทำโทษกันนั่นเอง อย่างเช่น การเต้นหรือว่าการแนะนำตัวอย่างที่ทุกคนเห็นไปนั่นเองครับเขาพยายามเล่นให้แบบแพ้นะครับมันจะได้สนุกคึกคืนอย่างที่ทุกคนเห็นกันไปในบรรยากาศนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศการเล่นสะบ้ารามัญที่พระประแดงนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ